สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูเมนูเปรี้ยวปากก็คือเมนูองุ่นป่าของเรานั่นเองนะคะ ฝั่งขวาก็จะราดพริกเกลือนะคะ เป็นสูตรเด็ดนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้งด้วยนะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นน้ำยำค่ะ สูตรกะปิปลาร้าของเราเองนะจ๊ะโรยกุ้งแห้งด้วย มาจ้ะมาชิมพริกเกลือดูนะ เรามาฟังเสียงเคี้ยวสิคะ เปรี้ยว มาต่อกับสูตรกะปิปลาร้านะจ๊ะโอ้ยแซ่บ โอ้ยเคี้ยวกรุบแตกในปากเปรี้ยวถึงรากฟันเลยแก อันนี้มาดูกันใกล้ๆอ่ะเป็นไงจ๊ะโอ้ น่าทานมากหมูกับกะปิปลาร้าบอกเลยว่ากลิ่นหอมตีมาก สุดยอด อ่ะสำหรับใครที่อยากทานยำนะอ่ะเรามีน้ำยำให้หนึ่งนะจ๊ะ หอมแดงอีกหนึ่งนะคะพริกแห้งกุ้งแห้งอาจัดไป องุ่นป่าให้ไปเลยจากครึ่งกิโลนะจ๊ะ พร้อมแซ่บทั่วประเทศ